ทั้งนักบินและช่างเครื่องของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร สุดยอด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ท่านครับผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ ได้มาเป็นประธานในการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมและก็ติดตามการปฏิบัติการฝนหลวง ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน นะครับในวันนี้ ซึ่งจากการฟังรายงานของท่านอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ก็ทราบว่า พื้นที่ของภาคเหนือ ตอนบนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ นะครับค่า PM 2.5 วันนี้เนี่ยนะครับเป็นสถิติล่าสุดเนี่ย นะครับเราติดอันดับหนึ่งของโลกซึ่งถือว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับติดอันดับหนึ่งเนี่ยแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดี เพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัด เมืองหลวงแห่งที่สองของประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวศูนย์กลางทางเศรษฐกิจภาคเหนือ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปัญหาอุปสรรคของ ค่าฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ย เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาบูรณาการร่วมกันจากทุกหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องในวันนี้ผมคิดว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะต้องบริหารจัดการและก็สั่งการ เพื่อนำไปสู่ของการดับต้นตอของปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำความเข้าใจ กับพี่น้องประชาชนในภาคการเกษตรก็ดี นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าในขณะนี้ในปัจจุบันเนี่ยผมว่าทุกหน่วยงานเองเนี่ยก็ มีนโยบายในการที่จะ ขอความร่วมมือและก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตนำเรียนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าปภ.เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ให้การหนุนเรื่องการพ่นน้ำมาแก้ปัญหานี้นะครับแล้วก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับว่า กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยเราเจอฝุ่นเยอะเหมือนกันจากการเผาของเพื่อนบ้านนะครับ แต่ก็โชคดีว่าฐานบินฐานนำฝนเราหรือฐานปฏิบัติการเราอยู่ที่ระยองนะครับ
วันนี้เป็นการปฏิบัติการ ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ โดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเราจะขึ้นปฏิบัติการ โปรยน้ำนะครับแล้วก็เพื่อที่จะลด ปริมาณฝุ่นละอองในจังหวัดเชียงใหม่นี้นะครับแต่ว่าแผนปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ย เราจะครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือตอนบน นะครับเพื่อที่จะลดปริมาณฝุ่นละอองและก็ค่า PM 2.5 ซึ่งสถานการณ์วันนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวเลขและเป็นดัชนีที่ทำให้เห็นว่าค่า PM 2.5 ที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นเนี่ย ได้ติด อันดับหนึ่งของโลกแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ พวกเราจะต้องให้ความร่วมมือทุกภาคส่วนในการที่จะระดมในการแก้ไขปัญหา วันนี้ผมได้สั่งการให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการอื่นนะครับทุกกระทรวงนะครับกองทัพภาคที่3นะครับแล้วก็ทางกองทัพอากาศนะครับปภ.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะครับให้บูรณาการร่วมมือในการแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะขึ้นปฏิบัติการในการโปรย ละอองน้ำซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับเราก็มี เครื่องบินที่เข้าปฏิบัติการในวันนี้เนี่ยนะครับ มีความพร้อมในการที่จะขึ้นปฏิบัติการแต่ว่าปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพในการที่จะลดปริมาณฝุ่นละอองให้ได้เนี่ยนะครับมันต้องใช้ วัตถุดิบก็คือน้ำแข็งแห้งซึ่งเป็นขีดจำกัดของกรมการบินพลหลวงและการบินเกษตรเนื่องจากว่าเราไม่สามารถผลิตเองได้นะครับวันนี้เราใช้น้ำที่มีความเย็นนะครับเพื่อที่จะลดอุณหภูมิแล้วก็เพื่อที่จะให้เกิดการระบายฝุ่นละอองในชั้นบรรยากาศเนี่ยให้ระบายขึ้นไปได้ซึ่งจะสามารถลดปริมาณฝุ่นละอองได้ ประมาณ 40-50% ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฝุ่นละอองที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ครับวันนี้ไม่ใช่วันแรกนะครับเพราะว่าตั้งแต่เดือน มกราคมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับกรมการบินพลหลวงและการบินเกษตรมีแผนปฏิบัติการ ในการที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะการลด หมอกควันและฝุ่นละอองโดยเฉพาะที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าวิกฤตอย่างมากและส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน เราขึ้นปฏิบัติการ ในแผนปฏิบัติการจนถึงวันนี้เนี่ยก็สามารถลด ความ หนาแน่นของหมอกควันได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าปัญหานี้ก็คือการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุนะครับต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและต้องเป็นนโยบายว่าจากนี้ไปการเผาวัสดุทางการเกษตรนั้นเนี่ยเป็นปัญหาที่กระทบต่อสุขภาพ ของประชาชนตลอดจนเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดทางการท่องเที่ยวและก็เป็นเมืองเศรษฐกิจซึ่งได้รับผลกระทบอย่างมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาดังกล่าวนี้กรมการบินพลหลวงและการบินเกษตรเนี่ยก็ดำเนินการให้การสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาเราเป็นเพียงหน่วยงานสนับสนุนเท่านั้นเองนะครับเราไม่ใช่เป็นหน่วยงานหลักแต่ว่าภารกิจของเรานั้นก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สามารถลดปัญหาฝุ่นละอองและก็หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนได้เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เราทำเต็มที่ครับนะครับเต็มที่
ตอนนี้เราร่วมมือกันอย่างเต็มที่แล้วเรามั่นใจว่าตำแหน่งแชมป์โลกนี้
ก็ผมคิดว่า มันไม่ได้เกิดจากปัจจัยของประเทศเราประเทศเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการเผาในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ มันนอกเหนือจากการควบคุมของเราแต่ว่าถ้าหากว่าเรา control ในภายในประเทศเราได้ให้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนภาคการเกษตรว่าการเผาเนี่ยนะครับนอกจากจะส่งผลต่อสุขภาพแล้วเนี่ยนะครับวันนี้
ในโลกเองเทรนด์ของโลกเองวันนี้ก็เป็นการต่อต้านในเรื่องของประเทศที่มีการตัดไม้ทำลายป่าประเทศที่มีการเผา เพื่อสร้างปัญหามลภาวะให้เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการกีดกันสินค้าทางประเทศเหล่านี้ซึ่งจะผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรเพราะนั้นเราก็ต้องส่งสัญญาณไปให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ว่าจากนี้ไปเนี่ยการเผาและการสร้างมลภาวะเนี่ยเป็นปัญหาและอุปสรรคนอกจากจะสุขภาพแล้วเนี่ยยังส่งผลต่อทางเศรษฐกิจด้วยเช่นกันนะครับ ฝนหลวงเต็มที่
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง